นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสุรินทร์ครับ
ท่านรองผู้ว่าค่ะ
ท่านรองผู้ว่าครับเชิญครับ ท่านรองผู้ว่ากับนายกก่อน หลังจากนี้ก็จะเป็น คณะกรรมการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสุรินทร์กกท ติดตามด้วยกกทแล้วก็สจ โอเคขอเชิญกรรมการสมาคมครับกรรมการสมาคม กรรมการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสุรินทร์ เชิญนะเลขาสมาคมตัวเงินตัวทอง
<laughs>
นี่คือกรรมการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสุรินทร์คนใหม่ครับ ชุดใหม่ครับชุดใหม่แกะกล่อง ต่อไปก็เชิญสจที่มากันเพียง3 คน
โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราเก็บไฮไลท์ให้ชมกันนะคะ ช่วงนักกีฬาโอลิมปิกของเราวีรพลวิชุมานะคะทุกคน โอเค กองเชียร์นะคะทุกคน
กกท
เดี๋ยวเราดูนักกีฬาก่อนนะคะทุกคนเนาะ เราไลฟ์สดให้ชมนะคะ อีพลอยแม่มานี่
เยี่ยม
พลอยแม่มานี่ สู้ สู้ ชนะ เหรียญทอง เจ๊เจ๊
กองเชียร์เลยกองเชียร์
กองเชียร์ กองเชียร์นะคะทุกคนโอ้สนุกนะทุกคนเนาะ เราไลฟ์ให้ชมกันนะคะ
รูปไหม
อืม
เดี๋ยวส่งให้ผอ.ก่อนเลย
เย้ สุดยอดเลยนะทุกคนสุรวิทยาคารใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค อ่ะเดี๋ยวตรงนี้ก่อนนะทุกคน ชมบรรยากาศอันชื่นมื่นนะทุกคนสุดแสนจะดีใจ
แอดมินไม่ไปเหรอคะถือกล้องให้
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร เหรอคะ ถือได้นะคะ
ถือกล้องให้ค่ะ ถือไว้ตรงนี้ใช่ไหม
ไม่มีใครตรงกลางเราก็แย่งตรงกลาง
ไปเข้าแถวแล้วค่ะ สนามเลย
ค่ะโอ้ยขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะคุณครูค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ยนี่ดวงที่ได้ไปให้เพื่อนๆดีใจมากเลยอ่ะ นะ เนี่ยอย่างมากเราก็ได้กระทบไหล่นักกีฬาดังแล้วนะคะทุกคนฮีโร่ของเราแล้วดีใจมากๆเลย เป็นโชคดีของแอดมินนะเนี่ย นี่ทุกคน
เออให้ผู้ใหญ่ก็ถ่ายก่อน
เอาเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย เอาเสร็จแล้วครับ
เสียดายกล้องมันถ่ายได้ทางเดียวนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเก็บไฮไลท์ก่อนตอนเราไป อัพกีฬานะคะทุกคนเนาะ